สวยมากเลย
พระชัยวัฒน์เจ้ามาวัดสามปลื้ม หน้าเลี่ยมทอง นี่ ซึ่งเนื้อพระของท่าน ของแท้กับของเก๊ต่างกันมากนะ เพราะของแท้เนี่ยจะเป็นเนื้อ อมแดงสำริด นี่ เนื้อสวย
เนื้อสวยพี่อนิจจัง
ถึงเวลาไฮไลท์ของวันนี้แล้วหรือยัง นะ
สวยงามมากครับ
เอาว่าเราจะใคร ได้ยินชื่อเจ้ามาเนี่ยคือท่านเป็นพระยอดนิยม นะของวงการ นะแต่เป็นธรรมดาครับยอดนิยมมานานคนก็เก็บไปจนหมด เราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ของท่านศิษย์ท่านก็พระครูสอนมักกะสันปู่บุญวกรรมบางแก้วก็ศิษย์เจ้ามา
หลักแสนเจ้ามาสามปลื้ม
ใช่ท่านเป็นอาจารย์สังฆราชแพ้ด้วย
โอ้โห
อ่ะ ต้องบอกว่าการจะได้เจอพระท่านเจ้ามาไม่ง่าย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจ
ปลื้มไหมอาจารย์
นี่สุดท้ายคนรู้ก็ต้องมีนี่ไง
พระชัยวัฒน์เจ้ามาสามปลื้ม
เห็นไหม
โอ้สุดยอด
คนรู้ก็ต้องมี
ท่านเจ้ามา
นี่
ตัวจริงเสียงจริงครับท่านเจ้ามาสามปลื้มน่ายิ้มมาแต่ไกลเลย ท่านเจ้ามาท่านเจ้ามา ช่างแต่งสบายสมัยก่อนงดงามมากครับ เจ้ามาครับแท้ดูง่าย เนื้อนี้ที่เดียวเจ้ามาสามปลื้ม
เห็นไหมครับซึ่งถามว่าเจ้ามาเฮ้ยหลายแสนนะดูยังไงพระเก่าอ่ะจะไปดูยากอะไรล่ะ นี่คุณก็ดู เนื้อพระ ให้อยู่ยุคเดียวกับพระเงินบางคลาน
กี่แสนละทีนี้ พระชัยท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มครับ2 นาทีพระชัยท่านเจ้ามาตักหมอแห่งพระนครโอ้โห
ก็ ผมเชื่อหลายๆคนก็ไม่เขาเรียกอะไรเด็กยุคหลังอะ ไม่ได้ยินไม่ได้เห็นการซื้อขาย ท่านคือเจ้าของพระชัยที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับ พระชัยหลักล้านน่ะก็คือพระชัยล้มลุกของท่านเจ้ามา
เนื้อสวยจังพี่อนิจจัง
นี่ครับ
ถ้าถามท่านทวีจะรู้หมดครับโอ้โห
คือพระแบบเนี้ยเป็นพระ ยอดนิยมเขาเรียกว่าพระติดเพดานไม่มีราคาลง
พอทองสุกพอแดง
เห็นไหมหนึ่งในนั้นคุณจะได้ยินชื่อหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง
โอ้โห
นี่เหรียญว่าหายากแล้ว รูปหล่อ สร้างปีเดียวกันนะคือ98
รูปหล่อด้วยไหมพี่โอ้โหสุดยอด
รูปหล่อกับเหรียญก็ใช้ต้นแบบเดียวกัน นะ
รูป
ก็คือรูปต้นแบบ เดียวกัน
มันมาพี่ข้างบน ใช่ป่ะนั่น หยิบ เนี่ย
นี่ซึ่ง รูปต้นแบบก็คือ
เขานั่งรับตาใช่ไหม
รูปถ่ายบานนี้
นั่งรับตา หน้าเหมือนกันใช่พี่
ถ้ามีรูปต้นแบบก็จะเกิด วัตถุมงคลออกมา
อ๋อ
สร้างปี98ไง ผมว่าแล้วทำไมวันนี้เขาเม้นเห็นไม่เห็นขอดาวให้ถึง200ดวงก่อนครับ
ใช่ เขามีอ๋อ สวยมากเลย
พระชัยวัฒน์เจ้ามาวัดสามปลื้ม หน้าเลี่ยมทอง นี่ ซึ่งเนื้อพระของท่าน ของแท้กับของเก๊ต่างกันมากนะ เพราะของแท้เนี่ยจะเป็นเนื้อ อมแดงสำริด
โอ้โห งดงามทรงคุณค่า
จะเป็นเนื้ออมแดงสำริด
ชอบช้างสมัยก่อนมากเครื่องมือน้อยแต่ทำออกมาได้งดงามแช่มช้อยโอ้โห แบ่งเท่าไรครับอาจารย์ อยากได้หนังสือด้วยครับหนังสือ
ได้ครับอ่ะมา
โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอทองสุข ออกวัด ที่ออกวัดมาลึกหลวงพ่อไม่ได้ปลุกเสกนะ
นี่ เนื้อสวย
เนื้อสวยพี่อนิจจัง
ถึงเวลาไฮไลท์ของวันนี้แล้วหรือยัง นะ
สวยงามมากครับ
เอาว่าเราจะใคร ได้ยินชื่อเจ้ามาเนี่ยคือท่านเป็นพระยอดนิยม นะของวงการ นะแต่เป็นธรรมดาครับยอดนิยมมานานคนก็เก็บไปจนหมด เราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ของท่านศิษย์ท่านก็พระครูสอนมักกะสันปู่บุญวกรรมแก้วก็ศิษย์เจ้ามา นะครับ นี่
หน้านี้หายากครับสวยจริงโอ้สุดยอดครับพี่เสริมวุฒิโรจน์ลุยลุยลุย ชอบ ประมูลครับรายการนี้ต่ำกว่าแสนถือว่าพลาด <laughs> วัดกลางด้วยนะครับอาจารย์อย่าลืมนะได้ครับพี่โอ้โห ท่านเจ้ามาเป็นอาจารย์สังฆราชแพรครับ หลักแสนเจ้ามาสามปลื้ม
ใช่ท่านเป็นอาจารย์สังฆราชแพรด้วย
โอ้โห
อ่ะ ต้องบอกว่าการจะได้เจอพระท่านเจ้ามาไม่ง่าย
สวยมากเลย
พระชัยวัฒน์เจ้ามาวัดสามปลื้ม หน้าเลี่ยมทอง นี่ซึ่งเนื้อพระของท่าน ของแท้กับของเก๊ต่างกันมากนะ เพราะของแท้เนี่ยจะเป็นเนื้อ อมแดงสำริด
โอ้โห งดงามทรงคุณค่า
จะเป็นเนื้ออมแดงสำริด
ชอบช้างสมัยก่อนมากเครื่องมือน้อยแต่ทำออกมาได้งดงามแช่มช้อยโอ้โห แบ่งเท่าไรครับอาจารย์ อยากได้หนังสือด้วยครับหนังสือ
ได้ครับอ่ะมา
โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอทองสุข ออกวัด ที่ออกวัดมาลึกหลวงพ่อไม่ได้ปลุกเสกนะ
นี่ เนื้อสวย
เนื้อสวยพี่อนิจจัง
ถึงเวลาไฮไลท์ของวันนี้แล้วหรือยัง นะ
สวยงามมากครับ
เอาว่าเราจะใคร ได้ยินชื่อเจ้ามาเนี่ยคือท่านเป็นพระยอดนิยม นะของวงการ นะแต่เป็นธรรมดาครับยอดนิยมมานานคนก็เก็บไปจนหมด เราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ของท่านศิษย์ท่านก็พระครูสอนมักกะสันปู่บุญวกรรมบางแก้วก็ศิษย์เจ้ามานะครับ นี่
หน้านี้หายากครับสวยจริงโอ้สุดยอดครับพี่เสริมวุฒิโรจน์ลุยลุยลุย ชอบ ประมูลครับรายการนี้ต่ำกว่าแสนถือว่าพลาด <laughs> วัดกลางด้วยนะครับอาจารย์อย่าลืมนะได้ครับพี่โอ้โห ท่านเจ้ามาเป็นอาจารย์สังฆราชแพรครับ หลักแสนเจ้ามาสามปลื้ม
ใช่ท่านเป็นอาจารย์สังฆราชแพรด้วย
โอ้โห
อ่ะ ต้องบอกว่าการจะได้เจอพระท่านเจ้ามาไม่ง่าย ไม่ง่าย นี่
มาแล้วมาแล้ว พระชัยวัฒน์องค์นี้น่ายิ้มรับอิ่มเอิบมากๆดูง่ายครับพี่วิบูลย์ ใครได้ไปครอบครองถือว่าเป็นบุญอย่างสูงครับเจ้ามาวัดสามปื้มนับองค์ได้เลย อาจารย์ครับผมมีอินโดจีนสองหน้าเนื้อนี้เลยครับพี่อนิจจัง
นี่
พระศิลปะโบราณมากครับตกแต่งสวยสมราคาครับพระชัยเจ้ามาพี่ชวกรทรงดาว50ดวงขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
เป็นบุญตาสวยงามมากพี่พงษ์พัฒน์ นี่แหละครับ
โอ้คุณค่าความหายากคนละเรื่องแล้วที่เนื้อของท่านเป็นแบบนี้เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยไฟไหม้วิหารพระพุทธบาทสระบุรี
โอ้พี่
นะครับ ก็เอาเศษของโลหะต่างๆสมัยก่อนเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์พุทธบาทท่านก็เอาเศษโลหะต่างๆมาเป็นมวลสารหลอมเทพระ
อ๋อ
พระชัยของท่านเจ้ามาจึงมีเอกลักษณ์ เฉพาะ
ออกสมบูรณ์
ออกสำริดเพราะผสมโลหะหลายอย่าง
แล้ว
หาราคาเจ้ามาไม่ยากหรอกครับคุณพิมพ์ปุ๊บคุณก็เจอ YouTube คุณเจอปุ๊บก็เจอราคาที่เขา นะ ตั้งไว้ในเว็บต่างๆตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้ว ก็
มาแล้วครับ
องค์เดิมๆอ่ะบางทีองค์เดิมเฮ้ยไปย้อนดูนู่นลงไว้10 ปีแล้ว10 ปีถัดมายังไม่มีให้เห็นเลย
มาแล้ว
ผมให้เพื่อนๆแคป จะได้รู้ว่าแบบเนี้ยเราไม่เห็นกัน นะบ่อยๆหรอกเป็น10 ปีแล้ว มีให้เห็นก็นะ องค์ที่ผมเคยได้มาไม่ได้สวยแบบเนี้ยแบ่งในรายการไปก็แสนกว่าบาทตั้งแต่6 ปีที่แล้วป่ะ
เหรียญหลวงพ่อทองสุขครับอาจารย์ โอ้โห รูปหล่อพ่อทองสุขด้วยครับ เดาผิดเลยท่านทุลงไปแล้วโอเคครับพี่องค์นี้สวยจี๊ดดีใจด้วยนะครับถ้าอาจารย์ใจดี
อ้าว
โอ้โห เหรียญหลวงพ่อทองสุขได้ครับพี่ดิวบอกยินดีด้วยครับ
โอ้กล่องแสน ซื้อมา120,000กล่องนั้น
ปิดตาวัดหนังด้วยอาจารย์
อันนี้เป็น กดไม่ตัดปีก
มาแล้วปิดตาปูเอี่ยม โอ้โห งามมากครับองค์นี้พี่พงษ์พัฒน์บอกยินดีด้วยนะครับ
ครับ
มาแล้วครับปิดตาวัดหนังโอ้โห มวลสารเยอะดีไม่ตัดปีกขอแสดงความยินดีด้วย ทีเด็ดมาแล้วถึงยุคโอ้โห
ก็ดินแบบนี้100 กว่าปี นะพิมพ์แบบนี้ก็ปูเอี่ยมชัดเจน
หนึ่งในสี่เกจิอาจารย์ที่ได้รับพัดยศจากเสด็จพ่อร.5ในยุคนั้น
นะท่านเป็นเจ้าของพระปิดตาเบญจภาคีและเป็นเจ้าของเหรียญเบญจภาคี วัดหนังเนี่ยกทมเนี่ยวัตถุมงคลที่ฐานปูเอี่ยมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมากไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นปิดตาทุกพิมพ์เนื้อตะกั่วเนื้อดินเนื้อนะหัวเนื้อบานเย็นนะครับ เนื้อสำริดหลักแสนหลักล้านหมดต้องบอกว่าอันนี้นะคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้เพราะดินแบบนี้100 กว่าปี
โอ้โหนักสะสมห้ามพลาดครับรายการนี้
นี่ดิน100 กว่าปีแขวนสบายเท่าไหร่นะ เห็นไหมปิดตา ยันยุ่งของท่าน แล้วเนื้อนี่100 กว่าปีเข้าใจแบบง่ายๆ
ขอเชิญวัด
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR
สวยมากเลย
พระชัยวัฒน์เจ้ามาวัดสามปลื้ม หน้าเลี่ยมทอง นี่ ซึ่งเนื้อพระของท่าน ของแท้กับของเก๊ต่างกันมากนะ เพราะของแท้เนี่ยจะเป็นเนื้อ อมแดงสำริด นี่ เนื้อสวย
เนื้อสวยพี่อนิจจัง
ถึงเวลาไฮไลท์ของวันนี้แล้วหรือยัง นะ
สวยงามมากครับ
เอาว่าเราจะใคร ได้ยินชื่อเจ้ามาเนี่ยคือท่านเป็นพระยอดนิยม นะของวงการ นะแต่เป็นธรรมดาครับยอดนิยมมานานคนก็เก็บไปจนหมด เราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ของท่านศิษย์ท่านก็พระครูสอนมักกะสันปู่บุญวกรรมแก้วก็ศิษย์เจ้ามา
หลักแสนเจ้ามาสามปลื้ม
ใช่ท่านเป็นอาจารย์สังฆราชแพ้ด้วย
โอ้โห
อ่ะ ต้องบอกว่าการจะได้เจอพระท่านเจ้ามาไม่ง่าย